หน้าตาชีวิตของคุณในปัจจุบันนะคะ คือ ความเชื่อ ในอดีตของคุณ โปรแกรมสมองของคุณ การรับรู้ การเรียนรู้ในอดีตนะคะ ในอดีตคุณมีความคิดความเชื่อ ความรู้ เกี่ยวกับโลกใบนี้ เกี่ยวกับสิ่งต่างๆ อย่างไร หน้าตาชีวิตของคุณในปัจจุบันเลยออกมาแบบนั้น ถ้าคุณอยากเปลี่ยนแปลงชีวิต หรืออยากสร้างชีวิตใหม่ อยากมีชีวิตใหม่ คุณต้องกล้าตัดสินใจที่จะเลือก เปลี่ยนความเชื่อใหม่ๆ ใส่โปรแกรมสมองใหม่ๆ ใส่ความรู้ ใส่ การเรียนรู้พัฒนา และ กล้าที่จะเปิดใจเชื่อสิ่งใหม่ๆ ลองทำสิ่งใหม่ๆ เปลี่ยนแปลงชีวิตไปในทิศทางที่เราปรารถนาที่เราต้องการ แต่ถ้าคุณยังมีความคิดแบบเดิมๆ ความเชื่อแบบเดิมๆ ไม่ต้องสงสัยลังเลอะไรเลยนะคะ อนาคตหน้าตาชีวิตของคุณก็จะไม่แตกต่างจากปัจจุบัน แต่ถ้าปัจจุบันนี้ชีวิตไม่ได้เป็นดั่งใจที่ปรารถนา ลองตัดสินใจเลือกนะคะ เปลี่ยนความคิด เปลี่ยนความเชื่อ ลองทำอะไรใหม่ๆ เปลี่ยนแปลงชีวิตหน้าตา